ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่กลายเป็นช่องทางหลักในการเข้าถึงสารสนเทศได้อย่างสะดวก รวดเร็วและน่าเชื่อถือการรู้จักวิธีสืบค้นข้อมูลอย่างถูกต้อง จึงเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถนำสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะพาไปทำความเข้าใจขั้นตอนการสืบค้นสารนิเทศผ่านแอปพลิเคชันอย่างเป็นระบบค่ะ
คือวันเนี้ยได้หัวข้องานวิจัยมาแต่ว่าเราควรศึกษาแบบว่าเริ่มจากอะไรก่อน
งั้นงั้นลองดูใน Safari ก่อนไหมล่ะ
ซาฟารีเหรอ งั้นลองดู โซ
Social Media and Learning
เนี่ย
นี่ไงมีตั้งหลายลิงก์
งั้นลองดูลิงก์แรกก่อน ลิงก์แรก
เอา
คือ
เน็ตแมป
คุณพี่คะ
เอว
อ่ะแต่ละ
นี่ไงมีวันที่บอกด้วย
แสดงว่าลิงก์นี้น่าเชื่อถือ
อืม
งั้นลอง คือเฮ้ยอันนี้ก็มีวันที่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแต่ภาษาอังกฤษน่ะเราจะทำยังไงเนาะ คือเนี่ยอ่านไม่ออก
นี่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
งั้น เราต้องเข้า
แอปแปลภาษา
ถูกแต่ว่าก่อนเราจะเข้าแอปแปลภาษาเราจะเก็บข้อมูลจากตรงเนี้ยไปใส่ยังไงหรอ
เราก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็เอาไปลงใน Word
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราวางมันไว้ใน Word เสร็จแล้วอย่างอย่างเงี้ยเราจะ save ไว้ในไหนหรอ
อืม แล้วก็บันทึกแล้วก็ส่งไปในไดรฟ์
อ๋อใช่แอปนี้หรือเปล่าใช่แอปนี้ปะ
ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มในการที่แบบให้ข้อมูลแบบสามารถไปอธิบายกับอาจารย์ได้แล้วเราจะไปหาข้อมูลจาก ไหนดีอะ
YouTube ก่อนไหมล่ะ
โอเคได้
เฮ้ยทำอะไรกันนะ
คือกำลังทำงานวิจัยที่อาจารย์มอบหมายให้น่ะ
อืม
แอปพลิเคชันอ่ะมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ มันเข้าถึงความรู้ได้เร็วแล้วก็สามารถสื่อสารไม่ว่าจะเป็นคนทางไกลหรือทางใกล้อะได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถทำให้เราอ่ะมีโอกาสทางเศรษฐกิจได้เพิ่มมากขึ้นด้วย ก็เช่นแบบว่าพวก Shopee อะไรเงี้ยให้เรามีตังค์
อ๋อแบบรายได้เสริมเนี่ยเหรองั้นแสดงว่าพวก
ใช่
Lazada หรือแบบ Shein ก็ซื้อทำรายได้ให้เราได้เหมือนกันใช่ไหม
ถูกใช่เลย
แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อใจแอปพลิเคชันขนาดนั้นนะ เพราะว่าแอปพลิเคชันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียข้อแรกเลยคือผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ คือแบบถ้าเราแบบติดจอหนักๆใช่ไหมก็จะทำให้เราแบบเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็สายตาก็จะเสีย แต่สายตาเสียเนี่ยก็จะมีวิธีป้องกันคือการใส่แว่นตากรองแสง แล้วก็มีผลกระทบแบบว่า ทางทางสังคมแบบ ทำให้การสื่อสารแบบลดลงในการเผชิญหน้าในการพบเจอกัน เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันในการสื่อสารกัน แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยนะที่เจสูบอกเมื่อกี้ว่า แบบเป็นการช่วยในการขายการตลาดอะไรแบบนี้ใช่ไหมพวกแอป Shopee Lazada เนี่ยมันจะมีแบบพวกโฆษณาเด้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วแบบเราไม่รู้เราก็จะไปจิ้มกดมันก็อันตรายแบบเขาก็จะดึงข้อมูลเราได้อะไรแบบนี้เราก็ต้องระวัง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
จากขั้นตอนที่ได้สาธิตไปจะเห็นว่าการสืบค้นสารนิเทศผ่านแอปพลิเคชันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้เรียนในยุคดิจิทัล การกำหนดหัวข้อที่ชัดเจน การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการใช้คำสำคัญที่ถูกต้อง ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เราได้ข้อมูลที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ การสืบค้นที่เป็นระบบไม่เพียงช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์และทำให้เราสามารถอ้างอิงข้อมูลได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ดังนั้น การรู้จักวิธีสืบค้นสารนิเทศจึงไม่ใช่เพียงทักษะเสริม แต่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ผู้เรียนทุกคนควรมีและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง